ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้นะครับผมมาโซนตลาดไทปลาสวยงามนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็มีร้านเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านแรกกันเลยวันนี้ มุมแรกก็เป็นพวกขอนไม้นะสวยๆนี่ ขอนไม้นะฮะ นะครับ ตกแต่งตู้ปลาหรือว่าไปเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานได้หมดนะครับ แล้วก็มีหินตกแต่งสวยงามนี่ฮะ นะครับ แล้วแต่ท่านดีไซน์เนี่ยมีทั้งหินทั้งกรวดนะฮะ แล้วก็วัสดุกองครับ พวกหินพัมมิส หินภูเขาไฟมีหมด เซมิก ลิงอะไรก็มีนะครับ ก็ช่างไปกิโลขายนั่นนี้ แล้วก็มีพวกเซมิกดินเผาที่ให้ปลาหลบซ่อนนะฮะ นะครับ ดินต้นไม้ก็มีเกลือนะฮะ ตู้นาโน กระชอนไว้ตักปลามีหมดนะครับ นี่อาหารปลา เนี่ยยี่ห้อต่างๆ ของ Kingfish อะไรก็มีนะฮะที่นี่ ฮิคาริมีหมด ครับ ด้านนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ เดี๋ยวถามราคา คาร์ฟจักรพรรดินี่ตัวกี่บาทนะครับ
มี180แล้วก็200
มี180กับ200นะ แล้วแต่ตัวนะครับครับ อันนี้ครับ แล้วก็มีขอนไม้ นี่ กระชอนก็มีจอกนะฮะ จอกไทย นะครับ ไม้น้ำก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ไม้น้ำ เนี่ยครับ คือถ้าตรงนี้ตอนกลางวันแดดจะยิงเข้ามานะ นี่ อันนี้ในตู้นะครับ นี่ครับ พวกอนูเบียส แล้วก็พวกแอมะซอน อย่างแอมะซอนนี่กระถางเท่าไหร่ครับ
อันไหนคะ
เนี่ยฮะ
อันนี้เหรอคะมาตี้ค่ะ
ครับ มาตี้
กระถางละ80
มาตี้นี่ทนนะ กระถางละ80โอเคครับ อนูเบียสที่ติดหินเนี่ยครับ
120ค่ะ
120นะครับครับ แล้วก็พวกคลิปอะครับ
80
คลิป80ครับ อันนี้ครับไม้น้ำ ดู top view หน่อยนี่ เดี๋ยวเราไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ครับ อันนี้พวก Amazon นะฮะ นี่แล้วก็มีพวกเขากวางติดมอส100นะ100 บาทเห็นป้ายติดอยู่อันนี้เขากวางเป็นเงี้ย อันนี้ก็อนูเบสติดหินนะฮะ120นี่ต้นแอมะซอน ติดกับขอนไม้นะครับ สาหร่ายก็มีนะครับสาหร่ายนี่ กระถางเท่าไหร่อะครับ
20
20นะครับนี่เหมือนกันทั้งคู่นะ ครับ นะฮะ เขามาเลือกได้นะมีทั้งพุงชะโดทั้งหางกระรอก มีอโนเบียสติดกับขอนไม้สวยๆถ้าติดขอนไม้อย่างนี้กี่บาทครับสวยๆ
อันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้ 400
400อ่ะได้อันนึงอันนี้
1,200
โอ้อันนี้สวยนะเนี่ย ยาวแบบ ไม้ยาวสวยด้วยก็ เต็มเต็มอ่ะ1,200นะครับมีหลายแบบ อ่ะนี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็ปลาหางยูนะครับตัว5 บาทนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ปลาทองออนดาเป็นอยักษ์800นะนี่ดูราคา800ก็ด้านนี้ออนดาเหมือนกัน อันนี้สีแปลกดีตัวนี้ ตัวนี้ราคาไม่ได้บอกนะ ต่อมาก็พวกบอลลูนนะตัว50 บาทนะครับบอลลูน แล้วก็แนวปลาสอด10 บาทนะครับนี่10 บาท นี่ครับแล้วก็ออนดา ปลาหมู มาปลาหมูนะครับปลาหมูจากพาหน้านี้ ต่อมาด้านนี้ก็ออสการ์นะครับ นะครับเป็นออสการ์ เผือกทองนะฮะ ตัวใหญ่ๆนะครับ2 ตัว ด้านนี้ก็เป็นเนี่ยครับปลา หัวสิงนะครับนี่ แล้วก็ปลานะครับพวกริวกินตัวเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็เกล็ดแก้วนะครับมี80ถึง150นะครับเกล็ดแก้ว อันนี้ครับ ด้านนี้ปลาลูกโป่งนะครับตัว200ถึง300นะครับ นี่ แล้วก็นี่ออนดา101นะครับ ต่อมาต้นนี้ปลาปอมปลาดัวนะครับดิสคัส ด้านนี้ก็นกแก้วนะครับ นกแก้วแดงตัว150เหลืองตัว160เลิฟ170นะครับตามนี้เลย อันนี้ แซมบ้านะครับแซมบ้านี่ตัวกี่บาทนะครับ120นะครับนี่120แซมบ้า สวยนะครับหางแดงๆตัวเป็นลายขีด ด้านนี้ก็เป็นพวกตะเพียนรวมนะครับนี่ นะฮะ ต่อมาด้านนี้ปลาเสือพ่นน้ำนะครับสวยเลยนี่ ปรับน้ำมานะครับ แล้วก็ตู้นี้นะครับ ตะเพียนอินโดนะครับกับตะเพียนทองไทยปนกัน อันนี้ทองไทยอินโดเป็นอย่างนี้ ต่อมาด้านนี้ครับปลาหางนกยูงนะครับนี่ ก็แนวหูช้างโมเสกนะฮะประมาณนี้ผู้เมียปนกัน อันนี้ก็เป็น blue นะสีฟ้า อันนี้ก็เป็น black ปนนะฮะปนกับสีแดง อันนี้เป็น full red ครับ50 บาท นะ full red อันนี้เป็น koi tuxedo ครับ50 ฟูโกริบบอนครับ60อันนี้เป็นอะไรครับสายพันธุ์
เดี๋ยวนะอันนี้
เหลือง
อันนี้ลืมชื่อแล้ว
ๆอ๋อไม่เป็นไรครับ
อันนี้ลืมชื่อ
ใช่ใช่มันคล้ายๆมันคล้าย yellow grass เหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่ไง
นะครับแต่มันไม่ใช่ อันนี้80แล้วตัว80สายพันธุ์ก็ไม่เป็นไรครับเผื่อทางบ้านรับทราบอ่ะ อันนี้โค้ยตาแดงครับ80นี่โค้ยตาแดง อันนี้ครับ สวยครับเพาะได้ด้วยปลาหางยูงนะฮะประมาณนี้ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ครับก็ปลากายนะอยู่ฉากดำนะครับเลยเข้มตามฉาก ปลากายนี่ตัวกี่บาทนะครับ
แต่เรา
ครับ ตัว120ครับนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ปลาเทวดานะครับสวยๆมีก็ลายม้าลายกับแพลตินัมปนกันนะนี่ อันนี้ตัว15 บาท ด้านนี้ก็พวกบอลลูนนะครับ อันนี้บอลลูนตัว90 บาทนะฮะ
5 ตัว
แล้วก็แนวบอลลูนโกดักอันนี้ก็90 บาทเหมือนกัน สวย นะฮะ
กำลังจะได้เลย
ต่อมากระดี่แดงนะครับตัว30 บาทนะครับนี่ แล้วก็มีนางฟ้าด้วยนางฟ้า20นะฮะ
นี่ผู้เมียมาดูยังไง
อ๋อตัวผู้มันตะเกียบมันยาวนะเดี๋ยวอธิบายให้ นี่แล้วก็นี่มีพวกบอลลูนหางบ่วงนะฮะ อันนี้แนวม้าลายนะครับ100บอลลูนนะฮะ นั่นนะครับ ด้านนี้ก็พวกพานาเมนนะฮะ แล้วก็ปลาแพะนะครับแพนด้า50 บาทอันนี้จูลี่นะครับจูลี่80อันนี้ออโต้นะฮะออโต้120แพะเผือก50นะฮะอันนี้อ่ะตามราคาโต้เลย50 อันนี้เป็นแพะเขียวนะครับ20 บาทแพะเขียว แล้วก็มีนี่ฮะนีออนนะฮะนีออนตัว15 บาทนะอันนี้ ป้ายอาจจะลางๆหน่อยนะครับ15แล้วก็ Ember Tetra นะครับ Ember 20นะถ้าที่ดูราคา คาร์ดินัล20นะฮะ Lamp Eye 15ซิลขวานใหญ่ครับ15นี่คลาสสิก ขวานใหญ่ แล้วก็ก้างพันล่วง30 บาทนะครับ นี่ซิลขวานเล็กอันนี้ก็สีส้มสวยๆดีนะครับในขวานเล็ก ถ้าให้อาหารดีๆเขาทรงจะใหญ่กว่านี้นะฮะ แล้วก็กุ้งซูชินะกุ้งแคระ นี่ก็ กุ้ง cherry red นะฮะ อันนี้กุ้งเหลือง แล้วก็มีน้ำผึ้งอยู่ด้วยนะน้ำผึ้งดูตะไคร่น้ำ อันนี้ก็แนว ดีมบูนะครับเข้มๆประมาณนี้ครับ ด้านนี้เป็นมองออกเชียนะครับตัว10 บาทนะ Silver Tip ตัว10 บาท ซื้อใบไผ่25นะครับ นี่ก็ตู้รวมๆนะ ปลาหางนกยูงแล้วก็พวกต้นไม้อย่างนี้ ต่อไปโซนของมาวีนะครับมาวี10 บาท แล้วก็นี่ครับเสือสุมาตาเขียว30สุมาตาเหมือนกัน30อันนี้เป็นธรรมดา แล้วก็สุมาตาทองก็30 บาทนะครับนี่ ด้านนี้ก็ flower horn นะครับนี่ เดี๋ยวดูราคานะ600อย่างเงี้ย flower horn 500อันเนี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็แรม7สีครับ80 บาทนะฮะนี่ แรมบู101บูแรมนะฮะ แล้วก็นี่ตะเพียนหน้าแดง101อันนี้เป็นนี่ black neon นะฮะนี่15 บาท หางนกยูงป่าเอนเลอร์นะครับอันนี้ ลามิโนสเตต้า20 บาท ด้านนี้ครับนี่ ด้านนี้เป็นไอ้นี่นะครับ cherry barb นะหางยาว นะครับ ร้านปลาที่แนะนำครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรติดต่อของร้านนะครับนี่ นะครับ ก็ปิดประมาณ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยครับ โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ครับบ๊ายบาย
ไม่ใช่คนขาย
<laughs>